วันนี้มีข่าวดีมาบอกนะครับ ผมรู้พิมพ์พระที่ผมแขวนอยู่ประจำแล้วครับ นี่ครับ องค์นี้ครับ ผมแขวนอยู่ประจำเลย พิมพ์นี้เป็นพิมพ์อู่ทองนะครับ ซอกแขนลึกนะครับ มี ผมได้ ความรู้มาแล้ว แล้วก็ องค์นี้น่าจะ อาจจะส่งเข้าประกวดด้วยนะครับ เดี๋ยวลองมาดูด้วยกันครับ เดี๋ยวลองมาแกะดูด้วยกันว่า องค์ที่ผมแขวนอยู่เนี่ย มีมวลสารอะไรบ้างนะครับ เราลองมาดูด้วยกันนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเราตัดภาพไปที่ส่องพระนะครับ อ้าว นี่ครับ แกะแล้วนะครับ แกะเลย เอากันสดๆอย่างนี้เลยนะครับ เดี๋ยวเราลองดู เดี๋ยว ดูครับเพื่อนๆดูครับ โอ้โห นี่ดูครับ เดี๋ยวจะชี้ให้ดู เข้าไปใกล้นิดนึงนะครับ ดูครับ ซอกแขนลึกเลยนะ เห็นไหมครับ ซอกแขนลึกเลยเนี่ย องค์นี้ ดู ฐานสิง สวยนะครับ งอนสวยเลยนะครับ ฐานเขียงงอนเลยนะครับ นี่มีที่ดินโป่งเหลือง ดูดินโป่งเหลืองเยอะเลย ดูซอกรักแร้ เส้นซุ้มใหญ่เห็นไหมครับ ดูเทียบกับไม้ชี้ของผมนี่ ใหญ่มาก เกศเป็นกลวยขึ้นไปจรดซุ้มนะครับเนี่ย สวยงามครับ เดี๋ยวเรา ไปดูชัดๆกันนะครับ ดูด้านหลัง โอ้โห เดี๋ยวเราไปดูด้านหลังกันนะครับ เป็นยังไงบ้างนะครับ นี่ครับใบหน้าเต็มๆนะครับ โอ้โห เป็นผลมะนาวเลยครับ ใบหน้า สวยงามมากเลยนะครับ มวลสารองค์นี้เต็มองค์เลยนะครับ เต็มองค์เลยนะครับ มี เหล็กไหล นี่ซอกแขนลึกเลยนะครับ เห็นไหมครับ ซอกแขนนี่ลึกเลย เพื่อนๆดูแขนล่ำใหญ่มากนะครับ คือสวยงามนะครับ มันเป็นยุคต้นๆเลยนะครับ เนี่ยมีมวลสารอยู่คล้ายๆ หินหรือว่าเป็นอะไรสักอย่างผมไม่แน่ใจนะครับ เพื่อนๆมีความรู้ช่วยๆบอกหน่อยนะครับ มวลสารตัวนี้ ผมไม่ค่อยแน่ใจ เพื่อนๆดูครับ ดูเกศเป็นกลวยขึ้นไปเลยเห็นไหมครับ ที่ผมพูดเป็นกลวยเป็นกลวยเนี่ยครับ ออกมาจากศีรษะองค์พระเนี่ยเป็นกลวยทิ่มขึ้นไป มันไม่ใช่แหลมๆเหมือนพุทธศิลป์สุโขทัยนะครับ เนี่ยดูเส้นซุ้มครับม้วนเข้าไปเลยนะครับ ม้วนเข้าไปเลยนะครับเนี่ยเพื่อนๆดูดิครับเนี่ยม้วนนี่ตรงนี้ช่วงนี้ลึกเลยนะฮะม้วนเลยนะฮะ เกือบจะเป็นหนึ่งเส้นที่วางนั่น เหล็กไหลเงินยวงครับแววแววคือถ้าเพื่อนๆเห็นแววแววก็คือเหล็กไหลทั้งนั้นนะจะเหล็กไหลเงินยวงหรือเหล็กไหลไพดำเท่านั้นแหละครับ ศิลาธิคุณครับ นี่ดินโป่งเหลืองนะครับเหลืองๆนี่ศิลาธิคุณ นี่ดินโป่งเหลืองนะครับ นี่ก็ดินโป่งเหลือง ตรงนี้เหมือนเป็นหินดำนะครับนี่เหล็กไหลนะครับอยู่ตรงหน้าอกตรงช่วงหัวใจนะครับ ก็ดูกันสบายๆครับสวยๆนะครับ เนี่ยข้างล่างเนี่ยเหล็กไหลไพดำนะครับ เนี่ย มีเยอะมากครับมวลสารใหญ่ๆนะครับ ไม่ใช่เล็กๆเหมือนรุ่นหลังๆของพระสมเด็จ วัดระฆังนะครับ นี่คือรุ่นแรกๆเลยมวลสารนี้ใหญ่ นี่ มันดินเป็นดินโป่งเหลืองนะครับสวยมาก นี่ ผงวิเศษผงวิเศษนะครับ ผงวิเศษ นี่ดินโป่งเหลืองนะครับ เหล็กไหล ผมพูดสั้นๆเลยดีกว่าเดี๋ยวผมจะบังแสงนิดนึงดีกว่าดูได้เพื่อนๆได้เห็นว่าแข้งขามันใหญ่ยังไงนะครับมัน พิมพ์มันชัดยังไงนะฮะ เนี่ยเพื่อนๆดู ความลึกของ หัวเข่าพระนะครับเห็นไหมครับ นี่เส้นชายจีวรนะครับก็พิมพ์ใหญ่ ดูเส้นซุ้มดิครับสวยไหมครับดูครับ โอ้โหมวลสารทั้งองค์นะครับ เป็นอกกระบอกนะครับองค์นี้อกกระบอก สวยนะครับ คือถ้าใครแบบชอบพุทธคุณ เข้มขลังนี้องค์นี้สุดยอดนะครับผมบอกได้เลย เราก็แขวนอยู่ ทุกวันนะครับแต่ไม่ค่อยแน่ใจว่าพิมพ์อะไร ก็ตัวนี้รู้แล้ว พิมพ์ใหญ่ พุทธศิลป์อู่ทอง ซอกแขนลึกนะครับข้างหลังเนี่ยถ้าเพื่อนเห็นเงาเงาเนี่ยคือน้ำอ้อยเชื่อมนะครับเป็นตัวประสานข้างหลังเนี่ยถ้ามีมวลสารโผล่อย่างเงี้ยนะครับแล้วมีแยกเป็นแยกเป็นแยกเงี้ยเนี่ยข้างหลังพระสมเด็จต้องสังเกตตรงนี้หน่อย คือผมจะสังเกตตรงนี้เป็นองค์ประกอบด้วยแล้วก็ จะเนี่ยอย่างตัวเนี้ยเหมือนกันครับ เงาเป็นเม็ดๆคือเหล็กไหลนะฮะ เป็นผงเหล็กไหลอ่ะ นี่ผงวิเศษครับเป็นก้อนใหญ่เลย ต้องดึงมั้งครับติดเหล็กไหลติด เหมือนตะไบสักอย่างครับเหมือนตะไบ อะไรสักอย่าง สมัยนี้หาไม่มีแล้วครับพระสมเด็จ พระที่มีมวลสารอย่างนี้แล้วก็เป็นมวลสารโบราณโบราณที่เป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือเป็นคุณประโยชน์กับตัวเรานะครับ เนี่ย ผงวิเศษเนี่ย คล้ายๆเป็นสิริมงคลกับตัวเรานะครับ นี่ดูครับเนี่ยเหล็กไหลอะไรเงี้ยถ้าเพื่อนๆเห็นนะแต่ถ้ามาส่องเองจะเห็นเยอะมาก คือมันต้องเล่นกับแสงด้วยนะครับ นี่ช่วงนี้นี่เศษพระกำแพงซุ้มกอครับ ดูด้านข้างบ้างครับ เดี๋ยว ให้ชัดนิดนึง ดูนะครับเพื่อนๆดูครับดูมวลสารดีครับแต่ละอัน ดินโป่งเหลือง เศษพระกำแพงซุ้มกอ นี่หินดำนะครับ หินดำ ผงวิเศษ มวลสารแต่ละก้อนๆนะครับใหญ่ๆกันนะเห็นไหมครับ เนี่ยพวกผงวิเศษพวกศิลาที่คุณอ๋อเหล็กไหลนะครับดำๆมันจุดดำๆเหล็กไหลนะฮะ นี่ ผงวิเศษจะเป็นก้อนใหญ่เศษพระกำแพงซุ้มกอ เห็นไหมชัดๆในนั้นเหล็กไหลนะข้างบนจุดดำๆนั่นนะ ข้างบนเนี่ย นี่ก็เหล็กไหลนะครับในซอกอยู่ในพระก็เหล็กไหลอยู่ในนะครับ เนี่ยเหล็กไหลเนี่ย ซอกข้างในดำๆนั่นเห็นเพื่อนๆเห็นไหมครับ นี่คือเหล็กไหลเขาอยู่ข้างในเนื้อพระนะครับนะ ดูครับโอ้โหมวลสารทั้งนั้นนะครับ ก็ดีใจนะครับที่ได้มีพระ สมเด็จ วัดระฆังนะครับ มวลสารที่ชัดเจนอย่างนี้นะครับ ดูกันครับ เนี่ย กลมๆข้างล่างนี่ผมก็ไม่แน่ใจว่าอะไรนะครับ สีออก แดงๆเนี่ยนะตรงนี้ ผมก็ไม่แน่ใจใครรู้เพื่อนๆช่วยบอกด้วยนะครับ แต่ข้างบนนี้เศษเพิ่มแบงซุ้มกอแน่นอนผงวิเศษแน่นอนนะครับ เนี่ยข้างในเนื้อพระนี่เป็นเหล็กไหลนะครับมันจะเงาๆอยู่ในเนื้อพระดำๆเห็นไหมเนี่ย เนี่ยศิลาธิคุณนะครับเนี่ย เห็นขาวๆนั่นแหละศิลาธิคุณนะครับ ก็ดูกันสบายๆครับวันอาทิตย์ ก็สวยแล้วก็ องค์นี้ผมไม่ได้เคยให้ดูที่ไหนเพราะว่าผมแขวนอยู่ผมขี้เกียจจะแกะด้วยนะครับแล้วผมก็ไม่ค่อยจะส่องนะครับพระที่ผมแขวนอยู่เนี่ย ขี้เกียจส่องผ่านกระจกอ่ะมันมองไม่ชัดอ่ะ เพราะว่าเวลาผมส่องนี้พระนี้ผมต้องส่อง ขอบด้านข้างด้วยนะครับขอบด้านข้างด้านหลังด้วย เนี่ยเพื่อนๆดูครับ ใบหน้านี่เป็นผลมะนาวนะครับ เกศเพื่อนๆดูครับเกศเป็นกลวยเลยนะครับสวยนะครับสวยมากเลยมันเป็นโบราณนะครับ170 ปีต้องมีครับองค์นี้ ก่อนที่จะพิมพ์สวยๆหลังๆเนี่ยนี่แหละคือแบบคล้ายๆว่า มันจะมาเป็นต้นแบบอย่างนี้แหละ ซอกแขนลึกมากครับลึกแบบ ดูเพลินเลยนะครับซอกแขนนี่ลึกมาก โอ้โห ผมก็หลงไหลนะครับ กับพิมพ์เนี้ยกับ เนี่ยสไตล์เนี้ย สไตล์มวลสารอย่างเงี้ย โคตรสุดยอดนะครับ ทุกองค์พระสมเด็จมี character แต่ละองค์ทุกองค์นะครับ ก็ขอขอบคุณเพื่อนๆนะครับที่ช่วยติดตาม กดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับหรือเพื่อนๆที่คอมเมนต์เข้ามาผมก็จะรับฟังทุกคนนะครับ วันนี้ขอให้เพื่อนๆ สุขภาพดีมีความสุขมีมันนี่ใช้ทุกคนครับสวัสดีครับ